ในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ คนร้ายเนี่ย ไม่ได้กลัวตำรวจ สมัยก่อนคนร้ายกลัวตำรวจแค่เอ่ยชื่อตำรวจตำรวจก็ คนร้ายก็ยอมก็หยุดแต่ณปัจจุบันเนี่ยเกิดการต่อสู้กัน แทบทุกวันที่เราเห็นเป็นข่าวนะครับเราก็เลยต้องหมั่นฝึก เราเลยต้องหมั่นฝึก ครับ
สุดยอดครับพี่ผิวใช้คำว่าเห็นจุดเปลี่ยนเห็นวิวัฒนาการของอาชญากรรมที่มันเปลี่ยนไปเนาะจากเมื่อก่อน
ใช่ใช่
พ่อแม่เด็กๆเนี่ย
อ่า
ขู่ตำรวจเฮ้ยเด็กเด้อนี่เฮ้ยเดี๋ยวเอาตำรวจมาจับโอ้โหคนกลัวตำรวจโดยพื้นฐานจากการปลูกฝังในระดับครอบครัวอยู่แล้วแต่ปัจจุบันไม่ใช่ มีอัตราการที่จะตัดสินใจสู้ตำรวจเยอะขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นการที่เราออกไปทำงานแล้วเสี่ยงไม่ได้กลับบ้านมีสูงมากพี่ผิวจึงตระหนักว่า
ครับ ครับใช่ครับ
การทำงาน
ครับ
จำเป็นที่ต้องมีความพร้อมจำเป็นที่ต้องฝึกเพื่อเมื่อทุกครั้งที่ออกจากบ้านไปทำงานจะต้องได้กลับมาอย่างปลอดภัยโอ้โห